สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันในช่องของแจนยูเอรี่เจนนี่นะคะ ตอนนี้แจนเปลี่ยนเป็นช่อง Jannessy แล้วนะทุกคน แล้วก็วันนี้เรามาพบกันหลังจากที่ไม่ได้ทำ vlog มาเลยตั้ง สองถึงสาม ปีนะคะ ตอนนี้ชีวิตก็เดินทางมาถึงจุดที่ย้ายเข้ามาอยู่คอนโดแล้ว แต่ว่าจุดเปลี่ยนก็คือเยอะมาก เกิดเรื่องราวมากมายนะคะ จนมาถึงตอนนี้ก็คือเอ่อยังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาตัวเองอยู่เลยนะคะ การทำ vlog ของแจนก็ได้มาเริ่มวันนี้อีกครั้งหนึ่งทุกคน ก็คือแก่ขึ้นเยอะมากอะผ่านไป สาม ปี สองถึงสาม ปีที่ไม่ได้ถ่ายตัวเองลงใน vlog นะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากๆ อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยแหละ เดี๋ยวจะไปเอาหนังสือที่แจนอ่านช่วงนี้แล้วรู้สึกแบบดีมาก รู้สึกขอบคุณหนังสือเล่มนี้จริง ๆ ที่เกิดมาแล้วก็เราได้เจอกับหนังสือเล่มนี้ จริง ๆ แจนเจอผ่าน TikTok นะคะ ใน TikTok ก็คือเขาจะมีรีวิวหนังสืออะไรประมาณนี้ เราไปเจอคนคนหนึงรีวิว แล้วก็เลยกดสั่งซื้อมา ปรากฏว่ามันดีมากเลยทุกคน แจนอ่านซ้ำไปแล้วสองครั้ง แล้วก็อาจจะอ่านอ่านซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ให้เราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset ต่างๆ เพราะว่าที่ผ่านมา สองถึงสาม ปีจะรู้สึกว่า mindset แจนแย่มากๆ ไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ เพราะว่าติดกับดักความคิดตัวเองอยู่นะคะ เดี๋ยวไปเอาหนังสือมาให้ดู ที่จริงเล่มแรกอะ่ะ แจนอ่านเป็น The Secret อันนี้ก่อนนะ ก็คือเรื่องเรื่องมันมีอยู่ว่าแจนอะเกิดปัญหาชีวิตเรื่องหนึ่งก็คือไม่สามารถ move on ได้สักทีทุกคนก็เลยแบบอยากหาทางออก แล้วก็อยากเพิ่มจุดโฟกัสให้ตัวเองก็คือหาอะไรมาอ่าน หรือก็พัฒนาตัวเองประมาณนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้ The Secret ใครที่แบบอยากรู้ว่าพลังจักรวาลมีจริงหรือไม่นะคะ พลังที่เราแบบจิตดลบันดาล จุดก่อกำเนิดของพลังงานบางอย่าง ทุกอย่างมันเป็นอย่างไร หนังสือเล่มนี้คายคำตอบให้คุณได้นะคะทุกคน หนังสือเล่มนี้เหมือนจะมีสารคดีที่ทำออกมาเป็นหนังด้วยนะ ไปหาดูได้ตามเว็บต่างๆนะคะ เล่มนี้ก็ราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาท ไม่แพงเลย มันคุ้มมากๆทุกคน ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะเปลี่ยน mindset ในเรื่องของมองโลกในแง่บวกมากขึ้น หรือว่าอยากพัฒนาตัวเองนะคะ อยากให้ลองเปิดใจอ่านเล่มนี้ก่อนอันดับแรกเลย The Secret ตามด้วยหนังสือเล่มนี้ทุกคนจ้ะ Manifest เจ็ดขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนานะทุกคน เล่มนี้ขอบอกว่าดีมากๆ เพราะว่ามันเข้ากับยุคสมัยของเรา หนังสือเล่มนี้คือเป็นคนในยุคของเราเขียนนะคะ ชื่อคุณร็อกซี่ หนังสือเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองให้เราไปสู่การที่เป็นคนที่ดีกว่าเดิม แล้วก็ใช้จิตดลบันดาล การจิตการใช้จิตดลบันดาล ไม่ใช่การที่เรานั่งนึกภาพอย่างเดียวนะทุกคน แต่เราต้องลงมือปฏิบัติด้วย ตอนนี้ก็คือหนังสือเล่มนี้ทำให้แจนก้าวข้ามความกลัวออกมา อุ้ยโทรศัพท์ตก ก้าวข้ามความกลัวออกมาจากการที่ไม่กล้าเริ่มทำอะไร ตอนนี้แจนนะคะกำลังจะทำแบรนด์คอลลาเจนอยู่ทุกคน เริ่มกลัวการทำแบบการออกจาก safe zone ของเราก็คือการอยู่สบายนอนอยู่บ้านทำอะไรแบบชิลๆอะไรเงี้ย แต่เราอยากข้ามจุดนั้นไปแล้วอะเราอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอะทุกคน เราไม่อยากจะรู้สึกว่าเสียดายเวลาจังที่ผ่านมาทำไมเราไม่เริ่มทำสิ่งนี้ตั้งนานแล้ว อืม แล้วแจนก็ได้มาเจอหนังสือเล่มนี้ต่อจาก The Secret นะคะ ก็คืออ่านต่อกันเลย อ่านหนังสือ เรื่อง Manifest ต่อเลยทุกคน เล่มนี้ขอบอกว่าตอนที่แจนอ่านจบนะ แจนน้ำตาไหล ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ในหนังสือชีวิตอาจจะคล้ายแจนมากๆ อืม ในในระดับหนึ่งนะคะ ก็คือคุณล็อกซี่เขา มีชีวิตที่แบบว่าตอนอายุ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เขาจะแบบไม่ไม่สามารถหาทางออกให้กับชีวิตเขาได้ไม่รู้จะไปทางไหน เขาก็เลยเริ่มใช้จิตดลบันดาลทุกคน เราจะมาพิสูจน์กันว่าเล่มนี้มันจะทำให้ชีวิตแจนเปลี่ยนไปได้แค่ไหนนะ แจนอย่างที่บอกไปนะคะ ตอนนี้แจนก็เริ่มที่จะกลับมาทำเอ่อ อะไรบางอย่างก็คือทำคอลลาเจนนะทุกคนก็คือออกแบบอะไรไว้แล้วเรียบร้อยติดต่อโรงงานแล้วเรียบร้อย ติดต่อไปแล้วตอนนี้ก็คือจ่ายเงินมัดจำเพื่อที่เขาจะสั่งผลิตแล้วนะคะ เรามาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องเอ่อเริ่มกระบวนการการทำ marketing นะคะ การทำ marketing ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่า มันก็คือการจูงใจคนให้มาสนใจแล้วก็ซื้อสินค้าของเรา เพราะฉะนั้น เราเรียนมาใช่ไหม แต่เราไม่ได้ใช้เลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเริ่มอ่านหนังสือ แต่ เล่มนี้แจนอ่านไปได้แค่สองสามสองสามหน้ายังรู้สึกว่าเออ ยังไม่เข้าหัวเท่าไหร่ ต้องไปเริ่มอ่านใหม่ ต้องใช้สมาธิอย่างมากๆนะคะ แจนมีเวลาหนึ่งเดือนในการที่จะพัฒนาตัวเอง เรื่องเรื่องการตลาดทุกคน การตลาดเล่มนี้มันชื่อว่า This is Marketing สร้างแบรนด์ให้ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องเอาใจทุกคนนะคะ อืม เรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะว่าก็ได้รีวิวเยอะเหมือนกันเนาะ แต่ว่ายังอ่านไม่จบก็เลยยังมาบอกไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีนะคะ เดี๋ยวจะไปลองอ่านดูก่อน รู้สึกว่าหนังสือปกสีส้มนี่จะดึงดูดแจนมากเลยเนี่ย สามเล่มนี่คือเป็นสีส้มเหมือนกันเลยเนาะ เออ <laughs> ดูดิ สามเล่มนี่คือสีส้มเหมือนกันหมดเลยจ้า แต่ละอย่างก็เป็นหนังสือที่คัดมาแล้วนะคะว่า เออเป็นรีวิวดีแล้วก็มีแรงบันดาลใจในการ พัฒนาตัวเองอย่างมากๆ ตอนนี้มีอีกอย่างหนึ่งแจนก็อยากจะกลับมาทำ vlog นะทุกคน จะไม่สนใจแล้วนะคะว่าจะมีคนดูเยอะหรือไม่ แต่เราจะพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ ถ้าเราจะทำอะไรบางอย่างเราต้องทำอย่างไม่หยุดยั้งทุกคน ตอนนี้เราพิสูจน์มาแล้วว่า การทำแล้วหยุด การทำแล้วหยุดมันไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จเลย เจนวันนี้แจนนั่งดูคลิปเก่าๆที่แจนเคยไปทำ vlog กับเพื่อนๆนะทุกคน ดูไปแล้วก็ยิ้มไปเฉยทั้งๆที่วิวมันแค่ร้อยสองร้อยเองอะ เออ เราดูไปแล้วเราก็ยิ้มไปเรากลับมาดูแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราภูมิใจในตัวเองมากเลยที่เราตัดสินใจทำแบบนั้นในวันนั้นอะทุกคน ถ้าเราไม่ทำอะไรเราจะรู้สึกเสียใจมากอะ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ทาครีมกันแดดทุกวันก็สำคัญเช่นกันนะคะ ใบหน้าเราก็ใช้งานมาประมาณจะสามสิบปีแล้วนะทุกคน ต้องดูแลอย่างดีนะคะ ครีมกันแดดก็คือสำคัญมากๆ เจนยังใช้ตัวนี้เหมือนเดิม Clear Note ตัวนี้ไม่รู้ว่าใครใช้ตัวนี้บ้างนะคะ แต่คือมันดีมากๆ มันทำให้ผิวเราแบบ ไม่เป็นสิวด้วยนะ ใช้ยี่ห้อนี้คือผิวหน้าเจนไม่เป็นสิวเลยไม่มีสิวขึ้น ต้องเริ่มดูเรื่องการตลาดบ้างแล้วนะ เพราะว่าเราสั่งผลิตไปแล้วนะคะทุกคน สู้ๆ fighting เราจะไปจุดสู่สำเร็จ สู่จุดสำเร็จให้ได้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ปกตินะคะก็จะกินอาหารเช้าตอนเวลาประมาณเที่ยงนะคะ แต่วันนี้รู้สึกหิวก่อนเวลา วันนี้ อุ๊ย ทำไมมันสว่างจัง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ไม่เห็นอะบอก สิบโมงห้าสิบห้านาที วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดแหนม เราทำข้าวผัดแหนมเพราะว่าเมื่อวานเราหุงข้าวแล้วก็เหลือข้าวอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ แหนมก็แช่ช่องฟรีซไว้ทุกคน ใดๆคือไม่ว่าจะผ่านจุดที่ชีวิตจะแย่หรือว่าดีแค่ไหนนะคะ แจนก็ไม่เคยที่จะลืมทานวิตามินเลย โอ้ my god ก็ซัดมันเข้าไปจ้ะ ชีวิตมันจะได้ดีตามสุขภาพเนาะ ช่วงนี้แจนก็คือดู YouTube ติดช่องคันเลนกับพี่จองมากๆ สนุกแล้วก็ตลกมากๆทุกคน เป็นเป็นพวกแบบคนเกาหลีนะคะ เป็นผู้ชายสองคนเป็นคนเกาหลีนะคะ แล้วก็พาไปเที่ยวทั่วประเทศไทยเลยคือ เป็นอะไรที่แบบว่าฮีลใจเราได้มากๆนะคะ การเที่ยวแบบธรรมดาแต่คือมีความสุขมากๆทุกคน แถมยังตลกด้วยนะ ทริปตอนที่ไปบึงกาฬไปไหว้ เอ่อพญานาคนะคะ ที่ถ้ำนาคา ก็คือแบบโคตรฮาโคตรตลกทุกคน ไปลองหาดูได้ คันเลนกับพี่จองนะ มันเลิศอะดูแล้วก็ฮีลใจมากๆ เดี๋ยวสักพักก็จะทำนี่แล้วนะ ข้าวผัดแหนม แป๊บหนึ่ง หรือเปล่า แต่ก็อร่อยดีนะ เมื่อกี้ชิมแล้ว ข้าวผัดแหนม ไข่ดาว ของแฟนนี่ของเขา Delivery
ครับ
อย่าเพิ่งช็อกตาย ตัดได้แล้ว ผมยาวมาก
ยัง
เสื้อผ้าในตะกร้าก็คือแบบเยอะมากๆถึงวันเวลาซักแล้ว อุ๊ย ยกไม่ไหว ตอนนี้ก็มาซักผ้ากันนะทุกคน โอเค มันก็ชีวิตเรามันก็ยังดีนะที่มันเราไม่ต้องออกหอบเสื้อผ้าออกไปแล้วก็ไปซักตามร้านต่างๆ ไม่งั้นแล้วก็แจนขี้เกียจมากแน่ๆ มีเครื่องซักผ้าไว้อยู่ที่บ้านก็คือเลิศเลย ลูกร้องแล้วจ้า นี่อืมเสร็จแล้วเนาะ อ้าย ตากผ้ากัน